สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและลูก2/3นะคะ พบกับคุณครูนะคะในวันที่ 1 เรื่องที่ 1 การเล่าประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับตลาดนะคะคำว่าประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับตลาดนั้นก็คือนะคะ การที่เด็กๆนะคะรู้เกี่ยวกับตลาดนะคะ ก่อนที่เด็กๆเนี่ยจะไปศึกษาค้นคว้านั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะไปเล่าประสบการณ์เดิมนะคะ ครูก็มีนิทานสนุกๆเกี่ยวกับตลาดมาให้เด็กๆได้รับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมที่จะรับชมรับฟังกันแล้วนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้ชมนิทานเกี่ยวกับตลาดสนุกกันใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ นิทานเกี่ยวกับตลาดนะคะ ทีนี้ครูสองก็จะมาเล่าประสบการณ์เดิมเกี่ยวกับตลาดนะคะ ให้เด็กๆได้ฟังกันนะคะ ประสบการณ์เดิมของครูสองเกี่ยวกับตลาดนั่นก็คือครูสองนะคะได้ไปตลาดนะคะ ได้ไปซื้อของซื้อผักผลไม้กับพ่อค้าแม่ค้าค่ะ ค่ะ คุณครูนะคะก็อยากจะให้เด็กๆนะคะ เล่าประสบการณ์เดิมค่ะ ของเด็กๆนะคะ ส่งเป็นคลิปวิดีโอส่งลงมาให้ครูสองได้รับชมกันด้วยนะคะ แต่บางคนอาจจะวาดรูปตลาด และก็ถ่ายรูปลงมาในไลน์กลุ่มให้ครูสองดูด้วยก็ได้นะคะ ครูสองอยากเห็นผลงานของเด็กๆ และคลิปวิดีโอเกี่ยวกับประสบการณ์เดิมของเด็กๆนะคะ อย่าลืมอัดคลิปวิดีโอให้คุณครูนะคะ แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ ต่อไปเรามาทำการบ้านของวันที่ 1 กันนะคะ มีทั้งหมด 1 แผ่นด้วยกันค่ะ การบ้านในเล่มร่องรอย โครงงานตลาด วันที่ 1 หน้าที่ 57 นะคะ ให้เด็กๆช่วยน้องก้องหาซื้อโซ่ผูกจักรยานที่ตลาดนะคะ แล้วให้เด็กๆฝึกเขียนคำที่ผสมพยัญชนะสอโซ่กับสระเดียวนะคะ ตามรอยปะให้สวยงาม อย่าออกนอกเส้นนะคะ และอย่าลืมฝึกอ่านสะกดคำกันด้วยค่ะ